อ้าวสวัสดีครับ ครับ สวัสดีทุกทุกท่าน ท่านที่กำลังมองหา พื้นดินสวยๆ นะเรียกว่าแผ่นดินทอง จะทำอุตสาหกรรมเล็กๆย่อมๆหรือ จะหาสถานที่ที่ พื้นที่ ปลูกบ้านพักเล็กๆน้อยๆหรือจะใหญ่โตได้ทางนั้นครับผมในพื้นที่เขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี หรือที่อื่นๆ ผมสามารถที่จะ หามา เสนอ ความต้องการของท่านได้ ทุก เมื่อ ที่ท่านต้องการครับผม มีให้เลือกหลายแห่ง หลายแปลง ราคาเป็นกันเอง ซึ่งคุยกับเจ้าของได้ แบบเป็นกันเองครับ อันนี้ก็เหมือนกันที่ตรงนี้ ขายที่เจ็ดไร่สามงานเหมาะกับการสร้างโรงงานขนาดย่อม เป็นที่ว่างเปล่า โฉนดลอย พื้นที่เป็นสีม่วงเหมาะแก่อุตสาหกรรมเป็นอย่างยิ่ง เจ้าของขายเองนะครับ เจ้าของขายเอง เพราะผมไม่มีไม่มีความสามารถที่จะไปขายให้ก็ได้ได้ครับต้องเจ้าของขายเอง ผมเป็นผู้ประกาศโฆษณา นะ เชื้อเชิญ ท่านท่าน ที่ต้องการที่ จะได้มาดูนะครับ อ่าราคาไร่ละสี่แสนห้า ต่อรองกับเจ้าของเอาเองครับ สนใจก็ติดต่อเปียก ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สาม หก สี่ LINE paek แปดแปดเก้าเก้า นะครับ นี่ครับ แผนผังที่ ก็ เท่าไรครับ ดูเอา นะครับ เจ็ดไร่สามงาน สี่สิบสี่ สี่สิบห้าสิ สี่สิบห้าตารางวาครับผมนะ เจ็ดไร่สามงานสี่สิบห้าตารางวา นะครับ ก็พื้นที่อย่างนี้ ก็ มีทางสาธารณประโยชน์เข้ามาถึงที่ ทั้งสองด้านเลยครับเนี่ยสองด้านเลย เนี่ยคือด้านด้านนี้ในด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ที่ผมดูนี่นะ นี่ด้านนี้นี่ครับ นี่รถผมวิ่งเข้ามาจอดในนี้เนี่ยวิ่งเข้ามาได้สบาย ก็เป็นพื้นที่ว่าง พื้นที่ว่างมีก็มี อ่าป่าชัด อ่าสามารถอ่าไถได้ อ่าไถมาเรียกว่าไถทิ้งไปเลย อ่าทั้งหมด เจ็ดไร่ สามงาน สี่สิบห้าตารางวา นะครับ นี่ครับ แผนผืน แผนผังของที่นี่ เป็น สี่สี่สี่เหลี่ยม ผืนผ้า หายากครับ นะ ทางทางโบราณคติว่าที่แบบนี้หายาก นะครับหายากเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ สี่เหลี่ยมผืนผ้า เขาเรียกว่าเป็น แผนที่มงคล นะแผนที่มงคล เหมาะแก่การ เป็นที่อยู่อาศัยและที่ทำการต่างๆนะครับ ประเภทนี้ ทางทางโบราณทางธรณีวิทยาสมัยโบราณเก่าๆอ่า เขาชอบมากนะครับ ก็นี่ครับ เขาย้อย เพชรบุรี นะครับ อำเภอเขาย้อยนี่ครับ เพชรบุรี ตำบลหนองชุมพล นะครับ โฉนดลอยครับโฉนดนี่โฉนดลอย นี่ นี่ครับพื้นที่ นี่ครับบริเวณนี้ครับ สวยมากครับ นะ ห่างจากถนนเพชรเกษมก็ไม่กี่กิโล นะ นี่ครับ สนใจไหมอ่าสนใจก็ ติดต่อเปียกมาเลยครับ พาไปดูได้ทุก เวลา พื้นที่เป็นสีม่วงนะครับนี่ ทำอุตสาหกรรมได้เฉพาะเลยดิ เนี่ยครับ ทำอุตสาหกรรมได้สบายมากนะครับ พื้นที่สีม่วง ก็สนใจก็กิงกลางมาครับ ไอ้เปียก อาสาพาไปดูได้ทุกเวลาครับ ที่ใกล้เคียงนี่ก็มีโรงงานครับ มีโรงงานอยู่หลายโรงงานเหมือนกัน อืม วิวสวยมากครับมีภูเขา สวยจริงๆครับ อืม ทำเล นี่ครับเนี่ยเนี่ย พื้นที่มันเป็นอย่างเงี้ยครับนะพวกอะไรไอ้นี่มันต้นอะไรนะ อ๋อต้นไอ้ อะไรไอ้ เอาลืมชื่อไปแล้ว <laughs> ลืมชื่อไปแล้วต้นเนี่ยเด็กๆเคยชอบเอา ไอ้ไอ้ดอกมันมา ไอ้ได้ไอ้ มันทำไอ้ไอ้นั่นเล่นอ่ะไอ้ <laughs> สมัยเด็กๆอ่าเนี่ยครับ ต้นไม้ก็ยังอยู่ในสภาพเดิมครับเนี่ยเนี่ยถึงนี่ทางมีทางตรงนี้ก็ทางออกไปทีหนึ่งครับแล้วก็ทางธรรมะตรงนี้ข้างล่างเนี่ยมี เนี่ยต้นสแกเยอะนะ นี่ครับ ไอ้ทางนี่ก็ยังเป็นอ่า มันก็ทางลูกรังเนี่ยแต่ว่าเรียบครับมันจากถนนอ่าจาก ไอ้ถนนปูนมาเนี่ยนะครับเข้ามาเนี่ย ตรงข้างเนี่ยตรงข้างๆนี่จะเป็นโรงงาน นะครับ ตรงข้างๆก็จะเป็นโรงงานอีกทีที่ที่รถจอดเนี่ยที่รถจอดนี่จะเป็นโรงงานครับ อ่าแล้วก็เดินแล้วก็นี่ริมที่มาเลยไล่เรื่อยมานะทิมที่ครับ อ่า สวยครับอันนี้ว่า จะถ่ายวิดีโอมาก็เผอิญ ฟิล์มมันเต็มก็เลยไม่ได้ นัดออกมา เนี่ยครับสวยมากครับสวย ก็อย่าลืมนะครับ สนใจก็ ลิงก์กลางมาได้เลยครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สาม หก สี่ครับ เปียก แปดแปดเก้าเก้า จริงๆแล้ววิวสวยจริงๆนะครับเนี่ย วิวสวยมาก เหมาะมากครับสำหรับโรงงานย่อมๆนะฮะ ในเนื้อที่เจ็ดไร่เนี่ย ก็ สนใจก็ มานะครับมาดูเอามาดูกันก่อน เผื่อว่าจะได้ อ่า เผื่อจะว่ามันถูกอกถูกใจอะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่งครับนะ ครับก็อย่าลืมนะครับนี่ ขายที่เจ็ดไร่นะสามงาน ราคาละละสี่แสนห้า ต่อรองกับเจ้าของเอาเองครับสนใจก็ติดต่อเปียก นะครับ วันนี้ก็ขอ